ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ส่อบานปลายค่ะเปิดคลิปเดือดผบ.กองทัพเขมรพาทหารร้องเพลงชาติเย้ยบนแผ่นดินไทยก่อนท้าทายเปิดฉากปะทะค่ะ เรียกได้ว่าเดือดสุดๆค่ะส่อบานปลายมากๆนะเมื่อทางด้านของผบ.กองทัพเขมรค่ะตั้งใจเย้ยทหารไทยโดยการนำทหารร้องเพลงชาติบนแผ่นดินไทยค่ะสุดท้ายท้าดวลกันเดือดเลยค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องของเบียร์ด้วยนะที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมีการมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นในรอบวันนะที่ทาง The Critics เนี่ยได้นำเสนอไปนะในช่องทางนี้ก็ฝากติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะจากกรณีคลิปผู้บังคับบัญชาของประเทศกัมพูชาได้เข้ามาพูดคุยเจรจากับทหารไทยค่ะพร้อมใช้คำพูดการสนทนาที่ดุเดือดกันเลยทีเดียวนะโดยคลิปดังกล่าวเป็นคลิปวิดีโอที่ฝั่งทหารไทยได้บันทึกเอาไว้ค่ะในขณะที่ทางฝั่งทหารเขมรได้ขึ้นมาบริเวณลานทิศใต้ของปราสาทตาเมือนธมค่ะที่อยู่ในเขตรอยต่อชายแดนประเทศไทยกัมพูชาค่ะพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยในวันเกิดเหตุค่ะก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ค่ะเวลาประมาณ 12:30 น.ก็มีคณะนะทหารจากกัมพูชาจำนวนหนึ่งค่ะได้ขึ้นมาบนปราสาทตาเมือนธมเพื่อต่อว่าทหารไทยนะแล้วก็ร้องเพลงชาติเขมรแต่ทหารไทยค่ะไม่ยอมจะมีการโต้เถียงกันค่ะโดยคนที่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวค่ะเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารฝั่งประเทศเขมรค่ะได้พูดทั้งภาษาไทยและภาษาเขมรนะประมาณว่าห้ามไม่ให้ทหารฝั่งไทยเข้ามาเหยียบพื้นที่บริเวณนี้สักขาเดียวค่ะถ้าจะยิงก็ยิงค่ะและฝั่งทหารไทยก็ได้พูดต่อไปด้วยด้วยเหตุผลนะเขาใช้เหตุผลพูดกันเขาบอกว่าผมมายืนตรงนี้เพราะได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะก่อนที่ผู้บังคับบัญชาฝั่งเขมรค่ะจะตอบกลับขึ้นเสียงนะบอกว่าเดี๋ยวกูจะสั่งลูกน้องกูเหมือนกันนะหลังจากนั้นเนี่ยทหารเขมรก็ได้เดินกลับไปในดินแดนของประเทศตัวเองค่ะซึ่งจากในคลิปดังกล่าวค่ะไม่ทราบว่าที่ทหารเขมรได้ขึ้นมาบริเวณปราสาทตาเมืองธมแล้วก็ร้องเพลงชาติเขมรด้วยปัญหาสาเหตุอะไรค่ะและได้เข้ามาเคลียร์ด้วยน้ำเสียงที่ดุเดือดนะพร้อมทิ้งท้ายประโยคสุดท้ายว่าถ้าจะยิงกันก็ยิงนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
ពួកឯនៅនេះណាថ្ងៃក្រោយឃើញថៃមកឈរហ្នឹងក៏ដោយឈរណាដូចគ្នាប្រាប់ទៅចាណៃណា
ผมบอกครับ
บอกแล้วบอกแล้ว
ผมก็นำเรียนตามตรงเลยผม
ไทยบันนั้นมาลองได้มาอะไรเป็นไทย เป็นเมียวหรือเป็นหมา นะคนเหรอ คุณลองได้นี่ก็ลองได้
นายผมไม่ให้ปฏิบัติผมต้องทำตาม
ก็ทำตามเหมือนกันทุกเมืองเลยทุกคนนะ สั่งห้ามนะ คนไทยมายื่น
ไม่ได้สั่งผมทำตามผู้บัญชาผม
ก็ผมก็สั่งให้ลูกน้องผมเหมือนกันนะ มันน้อยจอมอให้มันน้อยเมนที่เรื่องบอยมันสำรองช่วยทั้งออก បាញ់បាញ់គ្នាបាញ់។
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ